วันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2525 พ่อท่านพระโพธิรักษ์ อบรมทำวัตรเช้า ที่พุทธสถาน สันติอโศก
ระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม ทำให้เป็นความติดต่อ ทำเสมอไม่ใช่ทำเมื่อถูกเตือน เมื่อไรเมื่อไรเราก็ต้องรู้ตัวเอง รู้สึกตัวเองเสมอว่าเราจะต้องรู้ตัวทั่วพร้อม รู้กาย รู้วจี รู้มโน รู้องค์ประชุมรอบตัว สัมผัสใดอยู่ รู้ว่าเราเองกำลังทำอะไรอยู่ กายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ของเรา เป็นกุศลอยู่หรือเป็นอกุศล ดีกว่านี้ ทำได้อีกไหมยิ่งกว่าที่เราเป็นอยู่ในบัดนี้ ถ้าทำได้ปรับขึ้น ปรุงขึ้น ทำให้ดีขึ้นยิ่งกว่า เสมอเสมอ เราก็มาเพิ่มพูน สิ่งที่เราทำกันเป็นประจำในชีวิตมนุษย์ ซึ่งเป็นมนุษย์อย่างเรา ที่เราเองได้ สดับดีแล้วได้ เห็นดีแล้วด้วยทิฏฐิ ว่าการที่จะมีชีวิตอยู่ได้ศึกษาเราเรียนเป็นกำไรของเรา เราได้อบรมและได้เราเรียนเป็นกิจวัตรมีผู้ช่วยอยู่ช่วยเหลือเฟื่อฟาย มีผู้เกื้อกูล หาเรื่องดี หาทฤษฎีที่ดี แนะนำแนวทางที่ดี เอาสิ่งที่ลึกซึ้งเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ จากพระบรมศาสดาทรงตรัสสอนไว้ดีแล้ว จากปฏิภาณ ที่จะสามารถนำพากันเพื่อที่จะให้เราได้รับการพัฒนา รู้ยิ่งเห็นยิ่งเข้าใจยิ่ง เราก็จะได้เอามา พัฒนาตนเองต่อเป็นการประพฤติ อบรมตนทำให้ตนมีพฤติกรรมที่ดี เป็นคนดีทั้งกายวจีมโน เสริมหนุนรอบแล้วรอบเปล่า สูงขึ้นเจริญขึ้นเสมอเสมอ มันเป็นความไม่ตกต่ำ ถ้าไม่ใช่คนที่มันโง่เง่าจนเกินการหรือว่าเป็นคนวิปลาส ก็คงจะไม่มีใครที่จะไม่เข้าใจ ว่าสิ่งอย่างนี้เป็นความดีงามของมนุษย์ เมื่อเรารู้ดีอย่างนี้แล้ว และเราก็ได้กระทำของเรา อย่างจริงตั้งอกตั้งใจ เสริมหนุนผู้ที่จะให้ก็ให้อย่างดี ดีมากดีน้อยแล้วแต่คุณภาพของผู้ที่สามารถที่จะเกื้อกูลกัน รับหน้าที่ ดูแลรับผิดชอบ สำคัญในสิ่งที่ควรสำคัญเอาใจใส่ กระทำกิจ แต่ละผู้แต่ละคนไป วันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็มีกรรมะ คือมีการงาน ตั้งแต่เป็นงานที่เป็นกิจวัตร ตามปกติที่เราเป็นไปเห็นว่าอย่างนี้วนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นกัป เป็นวัฏฏะ เป็นสังสาระ ดีแล้ว อย่างเรามีรูปแบบของเราว่าตื่นมาแต่เช้าประมาณขนาดนี้เราตื่นกันได้ ตื่นได้และเราก็ จัดการเพิ่มภูมิทำสิ่งที่มันเป็นกรรมะอันเป็นคุณค่า ตั้งแต่มาลง มีพิธีกรรม สวดมนต์บ้าง ทำวัดเพิ่มปัญญากัน เพิ่มสิ่งที่ควรจะได้พูดกัน เสริมหนุนกันไปวันแล้ววันเล่า และเราก็ได้รับเตือนสติหรือเตือนรู้ไว้ก่อนแต่เช้าเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่ดี ต่อจากเช้านี่ไป จะมีเวลาไปอีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาพักผ่อนหลับนอนและจะเวียนวนไปถึงเช้าใหม่ ในช่วงต่อจากเช้าไปเราก็จะมีภาวะตื่น ภาวะที่จะต้องไปทำกรรมกิริยาอะไรอื่นๆอีกเยอะ ถ้าเราได้อบรมหรือว่าได้รับรู้โดยการเหมือนกับ ผู้ใดตั้งทิศให้ไว้ เหมือนกับนักบินตั้งเข็มทิศแล้วก็ตั้งแผนหางเสือ นายเรือ ตั้งวิ่งเรือก็ตั้งแผนหางเสือไว้มีกัปตันตั้งทิศที่ดี ดูตามแผนที่ ดูตามทิศทางที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นกุศล แล้วก็ตั้งทิศให้แก่ตน วันหนึ่งคืนหนึ่งทิศนั้นมันก็จะไปในทิศที่ดีเดินลัดเดินตรง เดินเข้าสู่จุดเป้าหมายที่สูงที่ดีที่เจริญที่ประเสริฐ วันแต่ละวันเรามีผู้ตั้งเข็มทิศให้แก่เราหรือเราก็ตั้งเข็มทิศของเราตาม จูนเข็มทิศทิศทางแห่งชีวิตที่จะมีอากัปกิริยาอาการ ทั้งใจทั้งกายเราก็พยายามกระทำตนไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันอย่างนี้ มันไม่ใช่ของขาดทุนเลยเป็นของกำไร เป็นของดี เพราะงั้นเราก็ใส่ใจ นะกระทำใครทำมากก็ได้มากใครทำน้อยก็ได้น้อยใครใส่ใจเอาก็ได้มาก นี่เรามีผู้เข้าใจมากขึ้น มีผู้มาอยู่อุโบสถโดยไม่ต้องไป เข็น ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็น ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เป็นวันพระนี่มันเป็นจารีตของเราแล้ว หลายคนพอวันเสาร์วันศุกร์ก็มาแล้วมาอยู่อุโบสถอุโบสถชนิดที่เรียกว่า มา อยู่อุโบสถอุปวาท มาอยู่อุปวาทอุปวาสะ อุปวาสะหมายความว่าเรามาอยู่เนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้อุปะแปลว่าเข้าใกล้วาสะแปลว่าอยู่ ที่อยู่ เพราะฉะนั้นอยู่อุโบสถแบบอุปวาทเนี่ยอุปวาสะนี่ก็คือการเข้ามานอนค้างคืนในวัด เข้ามาอยู่ใกล้สัตบุรุษเข้ามาใกล้อยู่ใกล้อาจารย์ เข้ามาเรียนรู้มาอบรมตนมารับคำสอน มาหัดฝึกถ้าเราอยู่กับบ้านเราอยู่กับหมู่ถ้ายิ่งมีเวลาว่างวันพักวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย หมู่มันก็มักจะชักจูงเราไปสู่บันเทิงเริงรมออกไปทางที่เลอะเทอะเปรอะเปื้อน เพราะเราใกล้ชิดสัตบุรุษใกล้ชิดผู้รู้ใกล้ชิด บัณฑิต เราปฏิบัติถูกต้องทั้งนั้นตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนได้ บอกทฤษฎีบอกหลักการอะไรเอาไว้เราไม่ได้ปฏิบัติผิดเลย เราก็ทำแล้วมาเกิดเองนี่หนุ่มๆสาวๆมาอยู่อุโบสถ มาอยู่อุปวาทมาค้างคืนที่วัด มาอบรมตนมาสวดมนต์ฟังธรรม วันทั้งวันบางทีวันเสาร์วันอาทิตย์ก็อยู่กับวัดทำงานร่วมกันไปกับพวก มิตรสหายที่เป็นญาติธรรม บำเพ็ญอบรมตนอบรมธรรมคุยกันโอภาปราศัยกันก็มีแต่เรื่องราวของธรรมะเรื่องการพัฒนาตน มันแปลกที่ว่าคนหนุ่มคนสาวเข้าวัด แล้วก็ไม่ไปบันเทิงหลงเริงระเริงลมอยู่กับแบบโลกโลก นี่มันเป็นผลสำเร็จอันยิ่ง เมื่อวานนี้ เป็นวันสมนาที่สยามสมาคม มีพระมากัน ก็ตามจำนวนที่เขากล่าวไว้ว่า50ถึงไหม50พระ
ถึงครับ
ถึงนะพระ
พระมากกว่าฆราวาส
มากกว่าฆราวาสอีกนะ คนมันไม่ถึง100เหรอ
รู้สึก ว่าพระเหลือ มากกันแล้ว ทางท่านมงกุฎนี่ก็มาปลอมมา
จะไม่ถึง100แล้วคนน่ะ
รู้สึกว่าคนมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่านั่ง
คือเขาสัมมนากันเรื่องบทบาทของวัดกับพระในกับพระสงฆ์ในอนากับพระสงฆ์ของไทยบทบาทของวัด กับพระสงฆ์ไทย ในอนาคต ก็มี หัวข้อเรื่องที่จะสัมมนากันเมื่อวานนี้ พระ ที่พยายามเอาใจใส่ทางด้าน สยามสมาคมนี่ก็มีชมรม สมาคมต่างๆเขาเยอะแยะหลายชมรมหลายสมาคมที่พยายามที่จะพัฒนาศาสนาพัฒนาสังคม โดยเฉพาะเขาเน้นมาในทางด้านธรรมะศาสนาเขาก็รวมหัวกันมาสัมมนา แล้วก็จัดกันขึ้น มีทั้งพระทั้งฆราวาสมาทำสัมมนาตามรูปแบบที่ก็ทำกันนะ แล้วเขาก็วิจัยกัน ภาคเช้าวิจัยภาคบ่ายสรุปชี้เข้าเป้า ปรากฏว่าภาคเช้าวิเคราะห์วิจัยเข้าไปว่าวัดไทยในอนาคตควรจะเป็นอย่างไรที่เป็นวัดที่ มี ที่พึงประสงค์ที่เข้าเป้าหมายเป็นลักษณะพุทธตามภูมิรู้ของวิทยากรแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละคน จะพยายามวิจัยกัน เขาก็พัฒนาไปวัดควรเป็นยังไงพระสงฆ์ไทยควรเป็นยังไงก็วิเคราะห์วิจัยว่าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ถูก วัดควรเป็นวัดอย่างนี้ พระสงฆ์ก็ควรเป็นพระสงฆ์อย่างนี้พระสงฆ์อย่างนี้ไม่น่าจะถูกต้อง วัดอย่างนี้ไม่น่าจะถูกต้องก็วิจัยวิเคราะห์กันภาคเช้า ไอ้ในส่วนที่เขาว่าถูก คนฟังคนวิจัยคนร่วมออกความเห็นก็เห็นด้วยก็สนับสนุนเสนอกันไป คนสนับสนุนก็สนุนกันไป พอลงบ่ายก็มีวิทยากรเข้ามาชี้เข้าเป้าอีกบอกว่ามีที่ไหนบ้างมีเป็นยังไงบ้าง ปรากฏ ว่า ทั้งที่ออกชื่อและไม่ออกชื่อทั้งรูปธรรมและนามธรรม เขาชูดเข้าโกสันติอโศกหมด วัดที่พึงประสงค์ในอนาคตพระสงฆ์ไทยที่พึงประสงค์ เขาชูดเข้าโกโดยเฉพาะสศิวรักษ์ออกชื่อเลย บอกไปดูมึงสิสันติอโศกนะเขามีวัดเขามีพระวัดของเขาเป็นยังไงพระของเขาเป็นยังไง เขามีบทบาทและเขาประสบผลสำเร็จยังไงเขาสามารถทำให้หนุ่มสาวเข้าวัดได้ยังไง เขามีการไม่สะสมเขามีการเป็นไปได้เขามีบทบาทอะไรอะไรเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว เขาก็ได้แต่วิเคราะห์นั่งพูดใช้ปัญญากันอยู่ที่จริงก็ดีนะ ก็พยายามที่จะใฝ่หาสมาธิหาจุดที่ถูกต้องที่ดีงาม เสร็จแล้วก็พยายามที่จะหาจุดที่ได้ทำจริงเป็นจริงใกล้เคียงเกิดขึ้นไหมมีไหม ตอนนี้ก็ชักรู้กันกว้างขวาง ยิ่งพระอนันต์ท่านได้มาตีฆ้องขึ้นไปแม้จะใส่ความใส่ไคล้ นะแม้จะพยายามบิดเบือนเอาสิ่งเลวสิ่งชั่วสิ่งไม่ถูกต้องเยอะแยะหลายอย่าง เอามา ปรุงใส่ไข่เราใช้ศัพท์ว่าอย่างนั้น คือมาพูดเกินการ ใส่ความ ขยายความ มันอาจจะมีเขามีจุดมันอาจจะมีเขามีจุดเช่นว่าเราออกมาจากวัดอโศการามนี้เป็นจุดเขาเราออกมาลาออกมาจากเถรสมาคมมีเขา เรา ย้ายโยกอะไรอย่างนี้เป็นจุด เป็นเขาแต่เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ว่าเราถูกไล่ออกมาทะเลาะเบาะแวงกับคนนั้นคนนี้ซึ่งไม่เคยเลยไม่เคยไปทะเลาะเบาะแวงกับใครอย่างนี้เป็นต้นเขาก็พยายามปรุงใส่ไข่ ใส่ผงชูรสให้มันดูเกินการ ไอ้เรื่องอย่างนี้จะเป็นใครแต่ใครร่วมกันใส่ไข่บ้างก็ไม่รู้ได้ละ อาจจะเป็นพระอานนท์ไปรับจากผู้อื่นผู้ที่ไปเกี่ยวข้องแล้วก็ใส่ไข่ผสมผสมมาบ้างก็ได้ มีข้าวเงื่อนนิดนึงซึ่งก็เรียบราบธรรมดาหรือเป็นปกติธรรมชาติแต่เสร็จแล้วเขาก็มาใส่ไคล้ใส่ความใส่อะไรต่ออะไรเพิ่มเติม อย่างนี้ก็มีขนาดที่เขา กระจาย โฆษณาเผยแพร่ในสิ่งอย่างนี้ออกไป เพื่อที่จะให้คนล้มล้างพวกเรา แต่ก็ปรากฏว่า ก็ยังไม่มีฤทธิ์แรงเพียงพอที่จะทำให้คนอื่นเขา เข้าใจผิดตาม แล้วก็มาที่ได้บีทาเบียดเบียนย่ำยีพวกเราทำให้พวกเราเดือดร้อนหรือตั้งอยู่ไม่ได้ แต่ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่มัน เป็นผลตามที่เขาได้พยายามกระทำ ซ้ำมิหนำ ก็เกิดการชุมนุมประชุมกันขึ้น แล้วก็มีภาวะเกิดขึ้นอย่างนี้แหละชุมนุมสัมมนากันขึ้นกลางกรุง อย่างสยามสมาคมจัดขึ้นนี่เขาก็ออกเผยแพร่ข่าวโฆษณาออกไปก็ว่านี่มีกิจกรรมอะไรถ้ามีคนไปฟังไปร่วมฟัง ก็จะได้รู้ได้เห็นอะไรอีกเหมือนกันไม่ได้อยู่ในฐานะที่เราจะต้องไปต่อรอต่อเถียงตอบโต้ ตีความกันกับพระอนันต์เขาว่าเราเสียเงินเราก็ไปว่าเราไม่เสียอย่างนี้ตอบโต้เพราะความ ลนลานกลัว ว่าเขาว่าเราเสียหายแล้วเราก็จะเสียหายมากมายเราก็ไม่เดือดร้อนถึงขนาดนั้น ที่ไม่เดือดร้อนขนาดนั้นเพราะเราแน่ใจว่าเรามีความมั่นคง มาความจริงเพียงพอที่ใครจะมาที่ได้ใส่ความ มา ใช้เล่ห์เพื่อที่จะบิดเบือน เพื่อที่จะให้คนอื่นเข้าใจผิด เราก็แน่ใจมั่นใจในสัจธรรมในความจริงว่าของเรามีความจริงมากมายเพียงพอที่เราไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องไปหวั่นไหวไม่ต้องไปเดือดร้อนดิ้นรนที่จะต้องแก้ไขแก้ข่าว จนเกินการ เราแน่จริงว่าเรามีของจริง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามันจะเกิดการพิสูจน์เกิดการจะรู้ความจริงกันขึ้นมาจนถึงที่สุด เราแน่ใจว่าเรามีของจริงมีความจริงที่จะไปแสดงทำให้ปรากฏ ยืนยันได้มากพอได้จริงพอมีน้ำหนักน้ำเนื้อที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตื่นเต้นหวั่นไหวอะไร สิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในหมู่เรา มันเป็นแล้วแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปที่ได้แก้ตัวหวั่นไหว กลัวรานอะไรไม่จำเป็นจะต้องกลัวรานอะไรแล้วก็ทำไปแล้วก็เป็นไปอยู่อย่างนี้ เราก็ได้มั่นคงมันเป็นรูปลักษณะของธรรมชาติ ของความรู้ของความจริงมันเป็นแล้ว ทีนี้ก็หันเข้ามาหาบทบาทเข้ามาหา พระสงฆ์ที่มีรูปร่างที่กล่าวนั้นนี่เราเอาสิ่งที่เกิดจริงเป็นจริงภาวะจริงเข้ามาประกอบขณะนี้กำลังอธิบายถึง ความ หมายหรือว่าเรื่องราวของหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในหลักธรรมหมวดความเสื่อมของภิกษุ8ประการ ซึ่งเราก็ได้พูดอธิบายขยายความในเรื่องของการงานกัมมะ เรียกว่าการงานซึ่งเกิดกิเลสชนิดที่เรียกว่าอารามตา กิเลสชนิดอารามตา อย่างที่เรากำลังแนะความหมายกันให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเกิดอันนั้นขึ้นมาซ้อนอีก เราเกิดอารามตาหรือกิเลสชนิดนั้นขึ้นมาแล้ว ความเสื่อมจะเกิดขึ้นในภิกษุก็ดี ในพวกเราฆราวาสก็ตาม นี่กำลังอธิบายขยายความมาเกี่ยวโยงไปให้รู้กันทั่วๆเราต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวเราฝึกมีความเจริญขึ้นมาเหมือนปลูกต้นไม้ พยายามปลูกต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็มาถูกเพี้ยถูกแมงกินทั้งๆที่ต้นไม้ของเราก็โตก็มีเชื้อ เจริญงอกงามขึ้นมาแต่เสร็จแล้วก็มามีแมงมีมอดมี พิษภัย ตามมาข้างนอกแล้วก็มาคอยกินคอยกัดคอยทำลาย เราก็เสื่อมต้นไม้นั้นก็ไม่เจริญแคระแกรนบ้าง หรือว่าผ่านตายไปเลยด้วยก็ได้ นะถ้าเราไม่ระมัดระวังอย่างนี้ มันก็ไม่เจริญงอกงามเป็นไปไม่ดีแน่ เพราะเราจะต้องเรียนรู้ระมัดระวังตนทำให้สุขุมประณีตให้ซับซ้อนไปให้ดีนะ ในข่าวคราวที่เราเองเราก็ไปรังสรรค์ไปพยายามที่จะร่วมประสานกับผู้ที่เขาพัฒนาเขาพยายามที่จะ จรรโลงศาสนาจรรโลงธรรมะอยู่เราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยอย่างสยามสมาคมนี่เขาเอื้อเรามามากแม้แต่ในด้านอาหารเลี้ยงเขาก็มาเชื้อเชิญเราไปช่วยจัดซึ่งเราก็ได้ไปร่วมก็ทำแล้วก็คงจะมีพวกเราทั้งฆราวาสที่ไปร่วมฟังไปร่วม สมนาด้วยไปร่วมสังเกตการณ์ ทั้งพระเราก็ส่งไปพวกเราก็ไปร่วมไม้ร่วมมือร่วมทำร่วมเสริมหนุนกันไป สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของทั้งจิตใจและกรรมกิริยาที่จะเกิดสามัคคีธรรม เกิดความประสานร่วมกัน มันมีสิ่งใดที่มันละเอียดละออที่มันจะประสานซึมซาบเข้าหากันมันซึมอยู่เสมอเสมอ แล้วมันซึมชนิดละเอียดซึมชนิดที่กลางๆซึมจึงกันชนิดแม้แต่ สภาพธรรมที่มันโตโตหยาบหยาบมันก็เข้ากันได้สนิทเนียนขึ้นเป็นสมานตตา เป็นการสังเคราะห์ประเภทสมานตตา คือมันสมานอัตตาแปลง่ายๆทำตนให้มันเข้ากันให้มันเสมอเหมือนกันมันจะกลืนกันไปถ้าฤทธิ์แรงของสิ่งดีมีแรงมีมาก มีฤทธิ์มาก ฤทธิ์แรงของสิ่งดีนั้นก็จะกลืนกลบเอาสิ่งชั่วหรือพฤติกรรมชั่วหรือบทบาทชั่วให้หายไป เกิดสมานอัตตาโดยอัตตาดี อัตตาที่เป็นอรหัตตา เป็นอัตตาที่มันเหมาะแล้วควรแล้วงามแล้วชอบแล้ว มันก็จะสามารถมีฤทธิ์ประสาน กลบกลืน อัตตาที่ใช้ไม่ได้อัตตาที่ไม่ดีที่อกุศลที่ทุจริตมันจะกลบกลืนไปได้เพราะฤทธิ์แรง เพราะงั้นเราจะทำอย่างไรเราจะสร้างมวลสร้างกลุ่มสร้างหมู่สร้างอัตตาให้เป็นอรหัตตา คำว่าอัตตาคำนี้เป็นคำกลางๆ เป็นสภาพนะเป็นสภาพ เป็นตัวตนแล้วคือเป็นรูปร่างแล้ว เป็นพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วเป็นสิ่งประชุมกันขึ้นมามันไม่เที่ยงแท้หรอกมันไม่ได้แน่นอนมันไม่ได้เป็นก้อนแข็งที่ตีไม่แตกไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ มันเปลี่ยนแปลง นะมันจะมั่นคงเป็นนิยตะมันจะ ถาวรเป็นสถิตเสถียร มันจะยืนนานได้ก็เพราะฤทธิ์แรงแห่ง ผู้ที่เป็นบทบาทโดยเฉพาะจิตวิญญาณและบุคคลนี่แหละ บุคคลที่มีจิตวิญญาณเนี่ยทั้งรู้เข้าใจอยู่ ทั้งมีอำนาจตั้งมั่นมีเจโตวสิปโตมีอำนาจแข็งแรงไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนง่ายๆฤทธิ์แรงสิ่งเหล่านี้จะทำให้ภาวะสถิตเสถียรภาวะที่จะไป เกิดการสังเคราะห์ประเภทสมานตตา สมานและก็กลบกลืนสิ่งที่ไม่ดีเรายืนหยัดในสิ่งที่ดียืนหยัดในส่วนที่เป็นกุศล ยืนหยัดในส่วนที่เป็นความถูกต้อง เราแน่ใจไหมทบทวนแล้วทบทวนอีกเมื่อแน่ใจเราก็มั่นคงถาวรยืนหยัดเช่นเราว่าเรา กินมื้อเดียวนี่เรา สมบูรณ์ละ เทียบเคียงเข้าไปหาศีลก็ว่าดีเทียบเคียงเข้าไปหาพระพุทธเจ้าก็ว่าดีเทียบเคียงเข้าไปหาคำอธิบายเป็นธรรมะหมวดต่างๆขยายความ ก็ถูกต้องดีนี่ มันไม่ได้ผิดได้เพี้ยนอะไรแล้วเราก็ทำได้สบายแล้วด้วยเราก็ยืนหยัดยืนยันคุณไม่แปรปรวนคุณจะมั่นใจถาวร หนึ่งคนก็มีฤทธิ์หนึ่งสองคนมีฤทธิ์สองห้าคนมีฤทธิ์50คนมีฤทธิ์10 20คน100คนพันคนมีฤทธิ์มากขึ้นจะไปสมานอัตตาในสังคม เข้าไปกลุ่มไหนไปสมานไปพยายามสมาน คำว่าสมานมีความหมายอีกเยอะกว่านั้นจะเกี่ยวข้องทั้งกิริยาการกระทำ กรรมะนี่รวมทั้งการกระทำทางกายทางวจีทางมโนคำว่ากรรมะเนี่ย มันรวมหมดแหละ กรรมะเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นกายกรรมะ มันก็เป็นการกระทำทางกาย วจีกรรมะก็เป็นการกระทำทางวจีมโนกรรมะก็เป็นการกระทำทางมโนเพราะฉะนั้นกรรมะมันรวมหมดทั้งสาม กรรมใหญ่ๆนี่นะแล้วก็เลือกว่าจะทำอย่างไรลักษณะที่เป็นกุศลลักษณะที่เป็นอกุศลเราไม่ทำ เราทำแต่ลักษณะที่เป็นกุศล เราพยายามก่อให้เกิดกรรมะเพราะว่าศาสนานี่เน้นศาสนาพุทธเน้นกรรมนิยม กรรมะนี่แหละนิยมะก็แปลว่าเที่ยงเหมือนกันกับนิยตะมั่นคงเที่ยงแท้ตรงตามที่เราเห็นดี มั่นคงสถิตเสถียรอยู่นิยมะให้เที่ยงแท้ เราจะชักชวนให้คนมานิยมนิยมนี่เป็นบทบาทที่จะมาเห็นด้วย นิยมที่เราแปลเอาความว่านิยมแบบไทยๆเนี่ยคือคนมาเห็นตาม ทีนี้จะเห็นตามนะเราก็จะต้องให้เขามาตามสิ่งที่ดี เรายืนหยัดยืนยันสิ่งที่ดีเราเรียกร้องความนิยม เพราะเราเป็นตัวนิยม เราเป็นตัวตั้งมั่นเราเป็นตัวเที่ยงแท้เราเป็นตัวหลักเราเป็นตัวยืนโรง เมื่อเรายืนโรงด้วยดีอย่าให้เพี้ยนอย่าให้แปรปรวนตรวจสอบของตัวเองอยู่เสมอว่าเรายังมั่นคงเรายังถูกต้องนะ มันอาจจะแปรปรวนออกไปนิดๆหน่อยๆก็ต้องตรวจสอบสุขุมประณีตอย่าหลงตัว เรายังยืนยงอยู่ถูกต้องเมื่อถูกต้องปรับปรุงตนทั้งกายวจีมโนอันดีงามอยู่ หรือดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอยู่ เราก็จะสามารถสังเคราะห์ หรือว่าดึงดูด มีอำนาจแปรเปลี่ยนมนุษย์ ให้มนุษย์นั้นกลายมาเป็นพันธุ์อย่างเรา กรรมพันธุ์จะเกิด เมื่อเราสามารถมีฤทธิ์แรงก่อให้เกิดกรรมโยนิกรรมะนี่แหละ กรรมโยนิเกิดด้วยทางกรรม เราทำกรรมดีเป็นตัวอย่างเขา เรามีฤทธิ์แรงชักจูงเขาได้ด้วยกรรม เขาก็เปลี่ยนกรรมของเขามาเราก็จะได้เผ่าพันธุ์มนุษย์ดีเผ่าพันธุ์ มนุษย์ที่มีธรรมะมีกุศล มนุษย์ที่เป็นอย่างเราเราสามารถทำให้เกิดได้ใครจะเกิดมาอายุ1วันอายุ1ปีอายุ5ปีอายุ10ปีอายุ60ปีเรายังสามารถให้เขามาเกิดได้อีกเลย เพราะฉะนั้นการเกิดอย่างนี้นะมันเกิดได้บ่อยๆมันเกิดได้ทุกขณะ ไอ้การเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นั้นเกิดทีเดียว เกิดทีเดียว แปลเปลี่ยนเนื้อหนังกระดูกก็แปลเปลี่ยนยาก แต่การเกิดทางกรรมเนี่ยเราให้เกิดได้คนเกิดตั้งแต่อายุ1วันบอกแล้วหรือไปตั้งแต่อายุเท่าใดก็แล้วแต่ตั้งแต่คลอดนู่นก็แล้วแต่ได้เหมือนกัน เราสามารถที่จะปรับปรุงหรือแปรเปลี่ยนให้แกเกิดใหม่มีกรรมพันธุ์ใหม่ จริงมีเชื้อเดิมมาด้วยแต่เราก็เปลี่ยนแปลงเชื้อเดิมของแกให้มันเป็นเผ่าพุทธเผ่าพันธุ์พุทธ มาเป็นพุทธพันธุ์เผ่ามาเป็นเผ่าพุทธพันธุ์พุทธ มาเป็นผู้ที่มีกรรมกิริยาและมีความรู้ มีความเข้าใจอย่างนี้ว่าดีแล้วมาเป็นอย่างนี้เถิด ปรับปรุงมาให้ลงตัวเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้มาเป็นคนอย่างนี้เป็นกรรมพันธุ์อย่างนี้ เราจึงจะได้อาศัยพึ่งเป็นกรรมปฏิสรโน คนผู้นั้นก็ได้พึ่งอาศัยตนเองที่มีกรรมของตนกรรมเป็นของของตนกรรมแยกสัตว์ เราจะได้เป็นสัตว์ชั้นสูงเป็นสัตว์อริยะ เป็นสัตตบุรุษ หรือว่าเราจะได้เป็นสัตว์ชั้นต่ำ เป็นสัตว์นรกหรือว่าเป็นสัตว์เทวดาเป็นสัตว์ชั้นพรหมเป็นสัตว์ชั้นสูง เราเอาสิ่งนี้เป็นเครื่องชี้เราเรียนรู้ให้จริงแล้วก็รู้ว่าเราเองนี่เป็นสัตว์ชนิดไหน เราเป็นสัตว์ประเสริฐจริงหรือเปล่า ถ้าเราเป็นสัตว์ประเสริฐสมพร้อมถูกต้องตามหลักการตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันยิ่งเรารู้ไม่เอ็นเอียงไม่อคติอะไรไม่เข้าข้างตัวเราเป็นสัตว์ที่ถูกต้อง เราก็ยืนยันและมันก็มีดียิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นยอดสัตบุรุษที่เป็นตัวอย่างที่เราศึกษาทั้งประวัติตำนานหลักการพระธรรมคำสอนมีกระจายความไว้ให้เราเยอะแยะจะเอาละเอียดลึกซึ้งไปขนาดไหนก็ได้ตัวอย่างอุดมการณ์อันดีงามของพระพุทธเจ้า เราเรียนรู้ได้เราทำไปได้แค่ขั้นไหนพระโพธิสัตว์ พระสาวกที่จะมาต่อทอดนำพากันเป็นชั้นเป็นตอนขึ้นไปอีก เราก็พยายามภาคเพียรขึ้น มันมากมาย ไม่มีที่จบที่สิ้นแล้วคุณอายุของคุณ100 ปีตายนี่ยังจะปรับปรุงได้อีกเยอะแยะ ปรับปรุงไปเถิด เรามีแต่เจริญเจริญแต่ถ่ายเดียว ไม่หยุดอยู่ในความเจริญ มันไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย และปรับปรุงได้ไม่ว่าเราจะเกิดมาแก่แล้วอายุ80ก็ปรับปรุงได้70ก็ปรับปรุงได้60ก็ปรับปรุงได้ยิ่งหนุ่มๆแน่นๆยิ่งเด็กๆยิ่งเป็นไม้อ่อนยิ่งดัดได้ง่ายยิ่งปรับปรุงได้
การแสดงธรรมของพ่อท่านมีมาเพียงเท่านี้